ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับในคาบนี้เนี่ยนะครับเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับเรื่องการแก้ปัญหานะครับ ในหัวข้อที่ สองจุดสอง นะครับการเขียนรหัสลำลองและผังงานนะครับ กระบวนการในการออกแบบแนวทางการแก้ปัญหานั้นนะครับ นักเรียนจะต้องถ่ายทอดความคิดความเข้าใจเพื่อที่จะไปสู่การนำไปปฏิบัติได้นะครับ การถ่ายทอดความคิดจะต้องมีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด และลำดับก่อนหลังที่ชัดเจนนะครับ อาจอยู่ในรูปของข้อความที่เรียงกันเป็นลำดับ ซึ่งเรียกว่ารหัสลำลอง Pseudocode นั่นเองนะครับ หรืออยู่ในรูปของผังงาน หรือเรียกอีกหนึ่งว่า flowchart นะครับ เรามาดูในส่วนของรหัสลำลองกันก่อนนะครับ รหัสลำลองก็คือการใช้คำบรรยายอธิบายขั้นตอนนะครับ อย่างชัดเจนในการแก้ปัญหาที่นักเรียนจะแก้นั้นนะครับ หรือการทำงานของโปรแกรม ซึ่งจะอยู่ในรูปของการเขียนจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ประสบการณ์ และความถนัดของผู้เขียนนั่นเองนะครับ นักเรียนลองมาดูตัวอย่างรหัสลำลองในการคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นก็จะเป็นการหนึ่งนะครับ เป็นการรับค่าความยาวฐานนะครับ สองก็คือรับค่าความสูงนะครับ สามก็คือคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยม จากสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานแล้วก็คูณความสูงนะครับ เมื่อทำการคูณกันเรียบร้อยนะครับ หารกันเรียบร้อยก็ จะมาขั้นตอนที่สี่ก็คือการแสดงผลลัพธ์พื้นที่นั่นเองนะครับ แล้วก็จบการทำงานนะครับ ในส่วนของการคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ต่อไปในส่วนของผังงานนะครับ ผังงานก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการวางแผน หรือออกแบบการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ เพื่อให้สามารถปฏิบัติตามหรือเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานได้ง่ายนะครับ สถาบันมาตรฐานแห่งชาติอเมริกานะครับ เอ เอ็น เอส ไอ เนี่ยนะครับ ได้กำหนดสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานในการเขียนผังงานไว้ ซึ่งในที่นี้นะครับครูจะแนะนำการใช้งานของสัญลักษณ์พื้นฐานดังตารางต่อไปนี้นะครับ นักเรียนลองมาดูตารางสัญลักษณ์พื้นฐานสำหรับการเขียนผังงานนะครับ ที่ครูยกมาให้ตัวนี้ที่เป็นเป็นพื้นฐานนะครับ ก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปนะครับ รูปตรงนี้นะครับ ก็ชื่อเรียกก็คือเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุด terminal นะครับ ความหมายก็คือ จุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดของผังงาน มีเริ่มต้นแล้วก็ต้องมีจุดสิ้นสุดด้วยนะครับ ต่อไปสัญลักษณ์ที่สองนะครับก็จะมีชื่อเรียกว่านะครับจากรูปนะครับคือการนำข้อมูลเข้าออกแบบทั่วไปนะครับ General Input อ่าแล้วก็ Output นะครับ ความหมายก็คือจุดที่จะนำข้อมูลจากภายใน หรือออกนั่นเองนะครับ สามนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้ก็คือจะเป็นการปฏิบัติงานก็คือการ process นะครับนั่นเอง จุดที่มีการปฏิบัติงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น สัญลักษณ์เกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับ decision นะครับ ซึ่งความหมายก็คือจุดที่จะต้องปฏิบัติงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีการตัดสินใจว่า เป็นจริงหรือว่าไม่เป็นจริงหรือว่าใช่หรือว่าไม่ใช่นะครับ เมื่อมันอยู่ในใน ที่เราใส่ ลำดับเหตุการณ์อะไรลงไป แล้วก็ใส่ที่เป็น เงื่อนไขลงไปให้ตัดสินใจว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นทิศทางเป็น flow line นะครับ flow line ก็คือความหมายคือทิศทางขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ซึ่งจะปฏิบัติต่อเนื่องกันตามทิศทางของลูกศร นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อในหน้าเดียวกัน on page connector นะครับ ความหมายก็คือจุดเชื่อมต่อของผังงานเพื่อให้ ใช้ดูให้ดูง่ายนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นจุดเชื่อมต่อหน้ากระดาษ off page connector นะครับ จุดเชื่อมต่อของผังงาน ที่อยู่นะครับคนคนละหน้ากระดาษนั่นเองนะครับ จากตัวอย่างนะครับจะสามารถเขียนเป็นผังงานได้ดังนี้นะครับ จากผังงานนะครับ การคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยม นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับก็มาตามลูกศร ก็รับค่าความยาวฐานนะครับ แล้วก็รับค่าความสูง แล้วก็ต่อไปครับก็คำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยม โดยใช้สูตรนะครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานแล้วก็คูณความสูงนะครับ เมื่อคูณกันได้เสร็จแล้วนะครับ ได้ค่าเสร็จแล้วก็แสดงผลลัพธ์ของพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จบโปรแกรมนั่นเองนะครับ ถ้าเราเขียนเป็นผังงานอย่างเงี้ยนะครับ มันจะดูง่ายมากนะครับ ต่อการที่เราจะเขียนโปรแกรมต่อแล้วก็การคำนวณต่างๆนะครับ บางครั้งนะครับในการเขียนรหัสลำลองหรือผังงานนะครับ จะมีชื่อข้อมูลที่ยาวจนทำให้เกิดความสับสนนะครับ เพื่อให้เขียนได้ง่ายและกระชับสามารถแทนชื่อข้อมูลด้วยตัวแปร variable นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อ่านะครับผมในชั่วโมงนี้นะครับ การเราเรียนในเรื่องการเขียนรหัสลำลองและผังงาน ก็หวังว่านักเรียนทุกคนน่าจะเข้าใจในเรื่องการเขียนรหัสลำลองและผังงานมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้านักเรียนสงสัยในหัวข้ออ่านี้นะครับที่ครูสอนวันนี้แล้วก็หัวข้ออื่นนักเรียนสามารถสอบถามครูได้นะครับ อานอกเวลาเรียนก็ได้นะครับ ในวันนี้นะครับครูก็ ขอจบ การ บรรยายแล้วก็การให้ความรู้นักเรียนไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วกันเจอกันคาบต่อไปนะครับสวัสดีครับ